สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับกลับมาพบกันนะครับเช่นเคยในช่วงของการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับเราก็อยากจะเน้นย้ำนะครับแล้วก็บอก กับพวกเราทุกๆคนนะครับว่าคนที่เป็นผู้ศรัทธาคนที่เป็นมุสลิมนั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่เขาควรที่จะต้อง เอ่อพยายามนะครับในการดำเนินชีวิตในดุนยานี้นะครับนั่นก็คือการที่เขาจะต้องบริหารจัดการเวลาของเขาในการศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของอัลกุรอานนะครับเพราะสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะทำให้เราทุกคนนะครับจะได้รับทางนำจะได้รับการ ฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะกุรอานคือทางนำกุรอานคือธรรมนูญนะครับถ้า <coughs> เราไม่ศึกษาเราไม่เรียนรู้นะครับเราก็จะอาจจะมองว่ากุรอานเป็นเพียงแค่ คัมภีร์ที่ไว้อ่านนะครับแต่ถ้าเราศึกษานะครับอย่าลืมนะครับอ่านก็ได้ผลบุญ พยายามอ่านนะครับก็ได้ผลบุญ นะ ฟังก็ได้ผลบุญถ้ารู้ความหมายก็ได้ผลบุญทุกอย่างที่เกี่ยวกับอัลกุรอานล้วนแล้วแต่นะครับจะนำพาซึ่งภาคผลผลบุญที่จะนำมาให้กับผู้ที่ปฏิบัติทั้งสิ้นเลยนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกไว้นะครับคน มนุษย์ที่ดีนะ คนที่ดีที่สุดบนหน้าแผ่นดินนี้คนที่เรียนอัลกุรอานและสอนอัลกุรอานนะครับนั่นก็คือเป็นการตอกย้ำว่าเราหรือมนุษย์หรือผู้ศรัทธากับอัลกุรอานนะครับเราไม่ควรแยกออกจากกันนะครับสำหรับคนที่ มุ่งมั่นหรือสำหรับคนที่ไม่ค่อยมุ่งมั่นนะครับเอาแบบพอประมาณไม่ใช่ นะฮะกำลังจะบอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ดีที่สุดหรือคนที่ดีในใน หมู่พวกท่านทั้งหลายหรือในโลกดุนยานี้นะครับเราก็ต้องศึกษาอัลกุรอานนะครับแล้วก็สอนอัลกุรอานนะครับนั่นก็คือ กำลังจะบอกกับพวกเราทั้งหลายนะครับว่าวันกับคืนหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้นถ้าเรา สามารถที่จะบริหาร เวลาของเราได้นะครับเพื่อให้เวลาของเรานั้นมีหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือแต่ละวันของเรานั้นมีอัลกุรอานอยู่ในนั้นทุกๆวันนะครับครับพี่น้องครับกลับมานะครับในซูเราะห์ อัรเราะห์มานนะครับอัรเราะห์มานที่เรา กำลังอยู่นะฮะยุซที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้อายะห์ที่ สี่สิบหกนะครับหลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บรรยายภาพ นะให้เห็นถึงความน่ากลัว การทรมาน นะครับสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนผู้ที่ไม่ยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตาม นะทั้งทั้งที่ คำบอกกล่าวคำตักเตือน นะครับแล้วก็ข้อนำเสนอต่างๆข้อตักเตือนต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยใช้คำว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบาน นะ โดยใช้คำว่าแล้วอันใดอีกเล่าที่พวกท่านจะปฏิเสธพระวิบาลของพวกเจ้าทั้งหลายนะดังนั้นนี่คือนี่คือคำเตือนนะครับนี่คือคำบอกกล่าวนะฮะหลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกนะครับ ในเรื่องราวของผู้ที่ปฏิเสธและสิ่งที่เขาจะได้รับ ในวันนั้น วันแห่งการตอบแทน นะครับเช่นเดียวกันนะครับอัลลอฮ์ก็ได้บอกถึงผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ยึดมั่นในหลักการเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและศรัทธาในรอซูลของพระองค์นะครับที่บอกว่าวะลิมันคอฟะมะกอมะร็อบบิฮิญันนะตานและผู้ซึ่งที่ยำเกรงพระวิบาลของเขา นะฮะ ยำเกรงคืออะไรครับ มันไม่ใช่หมายความเพียงแค่ว่าการที่เป็นมุสลิมแล้วก็จบกัน นั่นหมายความว่าต้องปฏิบัติต้องเชื่อฟังในเรื่องของอามันอิบาดะห์ในเรื่องของคำสั่งใช้ต่างๆตามรูปแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ นะครับดังนั้น ทั้งหมดเหล่านี้ทำไมครับสำหรับพวกเขาสำหรับบุคคลที่มีความตระหนักมีความเชื่อมั่นและมีการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาจะได้รับสวงสวรรค์ เป็นการตอบแทน นะ เป็นการตอบแทนนะเขาบอกว่าญันนะตานเนี่ยสวงสวรรค์สองสองแห่งสองส่วนนะครับนั่นก็คือเป็นสวงสวรรค์ที่สำหรับเขาและก็สำหรับ ที่เราเรียกกันว่าบิดันดารีนะ นะ ส่วนที่พูดง่ายว่าไม่มีไม่มีไม่มีจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดสิ้นสุดเป็นความกว้างขวางของ ผลตอบแทน สำหรับใครครับสำหรับผู้ที่ ยอมรับ ที่จำนน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกว่า มุสลิม หรือว่าอัลอิสลามนั่นเอง นะครับ และอัลลอฮ์ก็ก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่าถ้ารู้อย่างนี้แล้วนะครับเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วได้รับทราบอย่างนี้ฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบาน พี่น้องครับคำถามนี้มันมันตอกย้ำพวกเราทุกคนนะครับว่า ถ้าเราฟังดูแล้วเราคิดว่ามันมันก็ไม่มีอะไรเพราะถามบ่อยๆไม่ใช่นะครับมันเป็นถามอะไรที่บอกว่าแล้วอย่างเนี้ยเราจะปฏิเสธอีกหรือ จะมีอะไรจะและจะเอาอะไรมาปฏิเสธอีกจะเอาอะไรมามาไม่ไม่เชื่อฟังอีกนะ นะครับ ซาวาตาอัฟนาน <coughs> นะนั่นก็คือสิ่งที่ ให้เรานะครับได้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 ตระหนักหลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ นะฮะ ว่าการที่ เราได้เชื่อฟังการที่เรานั้นได้ ยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะฮะ เป็นรอซูลแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้รับคือสวงสวรรค์ และยังมีอะไรครับยังมีกิ่งก้านมีมีสวนผลไม้อีกหลากหลายนะครับเพื่อให้เราได้ได้ริมชิมรส ดังนั้นจะรู้ว่า <coughs> หลายคนอาจจะบอกว่าผลไม้สวรรค์มีอะไรบ้างนี่แหละครับมาจากสุเราะห์ที่เรากำลังที่จะพูดคุยกันอยู่ ในสวรรค์มีไหมมีแต่รสชาตินะแตกต่างแน่นอน นะครับเพื่อให้รู้ว่าการที่คนเราจะได้มีความสุข <coughs> การที่คนเราจะได้มีความสบาย ด้วยความผ่อนคลาย นะครับ ดังนั้นพี่น้องจะเห็นว่าเวลาเรานั่นเขาก็จะบอกว่าไปที่สวนที่เขียวชอุ่มในการสายตาที่มองมีผลไม้ที่ออกมันก็จะเป็นการสุขทางด้านกาย นะฮะทำไมครับเอามาจากนี่แหละครับ ที่อัลลอฮฺบรรยายให้ในสวรรค์มีอะไรครับ นะฮะมีต้นไม้ที่เต็มไปด้วยผลไม้หลากหลายชนิดนะฟะบิอัยอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบัน นะ จริงๆแล้วถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีเราลองมองดูว่า คนที่หรือในสถานการณ์ที่เขาไม่มีอะไรจะกิน ต้นอินทผลัม ผลอินทผลัม นะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีความกระชุ่มกระชวยเวลาเห็นมันออก ถูกไหมครับและได้ทานมันก็มีความรู้สึก อิ่มเอิบนะและนี่ในสวรรค์นี่บอกเลยว่าเตรียมเต็มไปด้วยกับ อะไรต้นไม้ที่มีผล <coughs> นะดังนั้นเราไม่มีอะไรเลยครับที่จะต้องปฏิเสธไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะปฏิเสธความเมตตาความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฟีฮิมาไอนานินะตัจริยานและในสวงสวรรค์ก็ยังมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านมาเรื่อยๆไม่ใช่แค่ผลไม้อย่างเดียวเลย กำลังบ่งบอกถึงความชุ่มชื้น ความ บรรยากาศ ที่ร่มรื่น นะครับแล้วก็สิ่งที่ เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวในการที่จะได้นำมาบริโภคได้หมด นะ ก็แน่นอนพี่น้องครับ ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตสักนิดหนึ่งนะ ความแห้งแล้งมันเกิดขึ้น ของเอ่อ ในยุคนั้นที่น้ำแพงที่สุดแต่กำลังจะบอกว่าคนที่ได้ เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะจะมีแม่น้ำสองสายไหลผ่านอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า จะกินตอนไหนจะบริโภคตอนไหนผลไม้ก็มี นะครับ น้ำก็มี มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์ในขณะที่ ก่อนหน้านี้เราได้รับทราบรับฟังไปแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ในนรกมีแต่อะไรครับความร้อน นะฮะมีแต่ความการทรมานมีแต่ความเจ็บปวด มุมกลับกันนะพี่น้อง ในสวงสวรรค์มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อัลลอฮฺกำลังบรรยายกำลังบอกให้กับพวกเราทั้งหลายได้รู้ว่าถ้าในดุนยานี้เราพยายามถ้าดุนยานี้เราในเรา ศรัทธาต่ออัลลอฮฺปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ในรูปแบบของอิบาดะห์ ในการเชื่อฟังท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันก็ไม่ได้เดินบากกว่าแรงกับสิ่งที่จะได้รับ สิ่งที่จะได้รับมันเทียบกันไม่ได้จริงๆนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะศรัทธาเราจะมั่นใจแค่ไหนนะครับฟะบิอัยอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบาน นะทุกๆครั้งทุกๆตอนที่บอกถึงเนียมัตที่ถูกนำเสนอจะนำเสนอให้จะมีให้นั้น ก็ได้มีคำเตือนที่บอกว่าและจะปฏิเสธอะไรอีก จะจะฝืนอะไรอีกจะไม่เชื่ออะไรอีกเลยนะครับ <coughs> ฟีฮิมามินกุลิฟาฮะเกตินซาวจาน ในสวงสวรรค์ <coughs> ในสวงสวรรค์นะครับ ก็จะมีอะไรฮะ มีผลไม้ที่มาคู่คู่กัน มาเป็นคู่ครับ นะ จึงไม่แปลกพี่น้องถ้าเราจินตนาการไม่ได้แน่นอนในสวงสวรรค์ ผลไม้รสชาติเป็นอย่างไร นะครับ อร่อยกว่าดุนยาแน่นอน แต่การว่าการเป็นเป็นคู่เป็นการที่เราจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่มาแบบเดี่ยวๆคือผลไม้หลากหลายชนิด นะถ้าวันนี้เป็นคู่ถ้าเรามองเป็นคู่นะครับทุเรียนคู่กับ อะไรอะมังคุด นะที่เราจะมองไปแบบนั้น นะครับแต่ในสวงสวรรค์ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นผลไม้ที่ เขาเรียกว่ากินแล้วเบื่อหน่ายไม่ใช่นะให้รู้ว่ามันมีหลากหลายนะ ไม่ใช่แค่มีชนิดเดียวไม่ใช่แค่มีอย่างเดียวทั้งหมดอย่างนั้นจะมาเป็นคู่ๆนะ ฟะบิอัยอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบัน นะ นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องอัลลอฮฺกำลังจะบอกกับพวกเราทั้งหลายนะให้รู้ว่า ความต้องการของมนุษย์ความสุขของมนุษย์ คืออะไรครับที่พักที่ร่มรื่นนะครับมีน้ำมีผลไม้ นะและคนที่อยู่ในนั้นเป็นอย่างไรหลังจากบอกถึงบรรยากาศทั้งหมดแล้วนะครับอัลลอฮฺก็บอกถึง <coughs> คนที่จะได้เข้าในสวงสวรรค์จะเป็นอย่างไรครับมุตตะกิอีนะอะลาฟุรุชิมบะตออินุฮามินอิสตับรัก นะ คนที่อยู่ในนั้น นะครับ คนที่อยู่ในคนหมายถึงคนที่จะได้เข้าสวรรค์ ใครบ้างที่ได้เข้าสวรรค์ก็แน่นอนแหละครับย้อนไปอายะก่อนหน้านี้นะครับก็คือ วะลิมันคอฟะมะกอมะร็อบบี คนที่กลัวอัลลอฮ์คนที่ยำเกรงอัลลอฮ์คนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนที่ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาจะได้อยู่อย่างนอน เขาเรียกว่าแบบเอกเขนก บ่งบอกถึงความสุขสบาย บนเตียงพรมที่มีพรม นะฮะ ที่มีเอ่อ เขาเรียกความนุ่มของมันนะฮะด้วยกับไหมพรมอย่างดี อีกทั้งยังมีผลไม้ นานาชนิด ที่อยู่ทำไมฮะ วาจานันญันนะไตนีดานที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไกลไปเลยอยู่แค่เอื้อม พี่น้องลองจินตนาการว่าขณะที่เรานอนเอกเขนกทานผลไม้และผลไม้อยู่แค่เอื้อม ไม่ต้องลุกไปเอาด้วย นะฮะ ไม่ต้องพูดง่ายว่าทุกอย่างการบริการนั้นอยู่ใกล้ มันเป็นความสุขมันเป็นภาพที่ เ, เวลาเราจินตนาการเวลาเราเห็นภาพที่เขา เอามาโชว์ให้ดูมันก็รู้สึกความสุขสบาย วันนี้พี่น้องครับเราเห็นคนที่ เขาสุขสบายมีฐานะถูกไหมครับจะกินอะไรนั่งอยู่บนโต๊ะคนนู้นก็เสิร์ฟคนนี้ก็เสิร์ฟเราจะรู้สึกว่าสบายเราจึงรู้สึกว่าโอ้โหอยากมีแบบนี้อยากเป็นแบบนี้อยากได้ชิมรสแบบนี้ ไม่ต้องอะไรพี่น้องครับ โรงแรมห้าดาวที่เราไปทานอาหารเนี่ยเป็นอย่างไรล่ะครับ นี่ในดุนยานี่นะครับ นะมื้อละ สามสี่ แสนเนี่ยลองไปทานดูแล้วเป็นอย่างไรครับ แต่สวรรค์นี่ยิ่งกว่านี้ ความสุขสบาย นะไม่ว่าจะเป็น สถานที่ผลไม้ การบริหารจัดการทั้งหมดเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เกินจินตนาการทั้งหมดเลยแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกให้เพื่อให้เรานั้นได้รู้ถึงสภาพของความสุขสบาย สภาพของการ อิ่มเอิบอร็ดอร่อยกับบรรยากาศของของสวงสวรรค์ นะ แล้วเราก็ได้ถามอีกว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบาน และอันใดอีกเล่าที่จะปฏิเสธที่จะไม่ยอมเชื่อฟังและปฏิบัติตาม นะ บอกให้มนุษย์แล้วยินให้ตระหนักนะครับฟีฮินนะกอซิรอตุตอรฟิลัมยัตมิสฮุนนะอินซุนกับละฮุมวะลาจาน ข้อนี้แหละครับเป็นข้อที่หลายคนก็ใฝ่ฝันนะครับ เราก็พูดกันตรงๆนะครับว่าในสวงสวรรค์ก็ยังมี สาวๆแห่งสวรรค์ นะครับ เรียกว่าบิดันดารี ความสวยของนางความบริสุทธิ์ของนาง นะ มันเป็น สิ่งที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างไว้สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล หมายถึงผู้ที่ได้ได้เข้าสวรรค์ ทำไมครับลัมยัตมิทุนนะอินซุนกับละฮุมวะลาญันไม่มีมนุษย์แล้วยินตนใดทุกคนใด ที่ได้สัมผัสนาง นั่นแปลว่านางไม่ได้อยู่ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ กับใครสร้างมาให้กับคนคนนั้นโดยเฉพาะเลย นี่คือรางวัล นี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เตรียมไว้ให้กับผู้ที่ยำเกรงพระองค์ผู้ที่ศรัทธาเชื่อมั่น และปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ตามที่พระองค์นั้นได้ ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับพวกเราทั้งหลายฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบาน นะ บอกให้รู้ถึงความน่ากลัวของนรกในขณะเดียวกันก็บอกให้รู้ถึงความสุขสบายของสวงสวรรค์ วันนี้พี่น้องครับให้เราเลือก ให้เราเป็นคนเลือกที่อยู่บนดุนยานี้นะครับ มนุษย์แล้วยินต้องเลือกครับว่าจะไปอยู่แบบไหน เราต้องเลือกเองครับเราจะโทษใครไม่ได้ เราจะบอกคนนู้นบอกคนนู้นล่อลวงไม่ได้ครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อบอกอย่างนี้แล้ว ให้เห็นชัดๆอย่างนี้แล้ว นะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องตอบตัวเราเองแหละครับว่าเราจะเลือกเส้นทางใดนะครับฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบันกะอันนะฮุนนัลยากูตุวัลมารญานนะนางสวรรค์จะเป็นแบบไหนครับเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียก ไข่มุกเหมือนกับ มันเป็นอะไรที่ความสดใสของนาง นะ ที่เปล่งประกายความสวยที่ไม่มี ไม่เคยเห็นมาก่อน นะ เป็นความสวยที่แน่นอนครับถ้าหากว่ามาบนดุนยานี้นะครับ ไม่มี ไม่มีใครที่จะสวยเท่าแต่ถ้าหากว่ากลับไปถึงวันนู้นนะครับภรรยาที่ซอลิฮะห์นะครับ ที่จะมีสวยมากกว่า นะทั้งนี้และทั้งนั้นนี่บอกถึงรางวัล นะครับบอกถึงรางวัลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมไว้ให้นะครับกับ ผู้ที่ ได้รับ รางวัลอันยิ่งใหญ่คือสวงสวรรค์เป็นการตอบแทนนะครับฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบันนะอัลลอฮฺบรรยายถึง เรียกว่าบิดันดารีแล้วกันฮูรุนอีนเนี่ยนะครับฮัลญะซาอุลอิห์ซานิอิลลัลอิห์ซาน ไม่ใช่หรือคนที่ทำดีจะต้องได้รับรางวัลนอกจากความดีเท่านั้น ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับให้เรานั้นได้เข้าใจว่าการทำความดีการปฏิบัติความดี นะไม่ต้องเกรงกลัวและก็ไม่ต้องคิด น้อยเนื้อต่ำใจว่า ในดุนยาเราไม่ได้อะไรในดุนยาเราทรมานเราดูเหมือนถูกทรมานเราในดุนยาเราดูเหมือนว่า คับแค้นนะครับนมาดก็นมาดถือศีลอดก็ถือศีลอดอิบาดะห์ก็ทำแต่ทำไมเราถึงไม่ก้าวหน้าทำไมเราถึงไม่รวยกว่าเขาดีกว่าเขาในเรื่องของดุนยานะฮะ ไม่ต้องกังวลเลยนี่คือคำตอบครับ นี่คือคำตอบของเขาบอกว่าฮัลญะซาอุลอิห์ซานิอิลลัลอิห์ซาน ไม่ใช่หรือ คนที่ทำความดีก็จะได้รับ ความดีเป็นการตอบแทน มันชัดเจนอยู่แล้วครับ เพื่อให้เราได้ตระหนักว่า ความดีที่เราทำ อามันที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ก็ตามถ้าเรามีความตั้งใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มั่นใจเลยครับว่า อิห์ซานคือความดีเหล่านี้เราจะได้รับเป็นผลตอบแทนอย่างแน่นอน นะและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวนะบอกว่าฟะบิอัยยิอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานและอันใดอีกเล่าที่พวกท่านทั้งหลายนั้นจะได้ปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเอาละครับพี่น้องครับเวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม